Hello ta ca ho hello everyone how are you em fine. ô ho tài ca today my name is lily cảm nhận nó kêu cho lily à yêu ai lily chê à à chỗ sao nó tài ca ý ca Hôm nay là tháng 3, tôi có thời gian, không có việc tôi làm việc, không có nhiều Hôm nay tôi làm công là lúc 6 giờ Tôi làm một ít việc ở nhà Xin chào tất cả các bạn, chào tất cả các bạn, xin chào มาจ้าวันนี้พบกับคุณนายลิลี่นะคะวันนี้คุณนายลิลี่มาแบบอ่าก็จะเป็นแบบอายุเยอะนะคะพ <c oughs> นะิก่าฮ่า่าย่าฮ่าฮ่นฮ่าฮ้าด่าต่า่าจ,จ,ยจยาา่ยีกินโตเ่นฮ่าฮา่ตี่าฮ่าย,ยา่าฮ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 ่าี่าฮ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 ่ีฮ่าจ่าฮ่าี่าย่าฮาฮ่าฮยาำ่าฮ่าฮา่าา 阿เจนนี่เฟอร์เล่大概系ยี Lily ่ห้าสิบน阿ลิลี่เจับก年年纪大啲噶啦系嘛今日食咩呢今日食早餐自己ี嘅多士啊大家牛油多士炒蜜糖咁า后要ปุยหอยลายก็อันนี้ก็จะเป็นขนมปังกับไข่ไข่นะคะชุบไข่แล้วเอาไปทอดแล้วทีนี้ก็ใส่เนยแล้วทีนี้ก็ใส่ น้ำผึ้งค่ะมาเป็นอาหารเช้าทำเองจากพี่น้องจีกเกเจงกะมาล,ลีเลยยยงตงสเ,เสิรงกแลเยัด่นัก้ินกงง็ะกั็งดงดัจะไินะ้กจะกไั đa gia so so chỉ cần yếu啊, thân thể, thân, ê chỉ cần yếu le, ê bảo ủn à, chỉ cần không mày xin, mua lạnh chân à, đa gia, tiết khí không hay không hợp à, giao ta coi chỉ đông thiên cẩn thận đi sức ăn gì ăn gì. 食啲早餐自己整嘅，多士、牛油啊、蜜糖啊咁樣嚟整簡單嚟食。咁啱你屋企有麵包，有四塊喺度買咗幾日噶啦。咁啊，唉、哎，費事嘥咗佢，咪整嚟食咯，係嘛、嗯？今日咁早啊，誒、啊，冇咩好講嘅咋。<laughs> 冇咩限話講啊！大家，<laughs> 你見下大家啫。食早餐嘅時間，啊，晏集晏啲咧，唔知見到 Sandy 定係 Jennifer 都唔知㗎。睇邊個得閒先見大家噶咋？睇下 Jennifer 得閒就嚟見大家啦。如果 Jennifer 唔得閒，就 Sandy 嚟見大家啦，係嘛？ 自己整า好好味噶ทำเองอร่อยมากเลยค่ะมาไปเปิดร้านกาแฟพี่น้องเปิดร้านกาแฟดีมากเลยแลวทำอย่างนี้เป็นอาหารเช้าพี่น้องคู่กับป้าต้องโกอะไรก็ได้ครับพี่น้อง 今日我叫咗 Lily 姐啊，吓，冇唔記得啊，冇嗌錯啊，啊 <c ười> 嗯，落少啲白糖比較好味。呢啲 <c ười> 都食得肥噶，呢啲嘢咩？有啲人咁早起身啊，要返工啊！ อยู่ฟันกองอยู่โจย,ยจีกันยูล่ละหมายสิก็ตื่นเช้ามาทุกคนก็ไปก็ออกไปออกออกจากบ้านไปทำงานทำการกันนะคะก็มีไม่ค่อยมีใครว่างนลคะก็โอ้โหนั身我ล日都咁早起ั噶啦ล日咧就ันห้าหกา钟ก็ล,ละ大家 Uh, 我好早起身咧，我晏晝咧我就唔瞓覺噶，我係瞓唔到覺噶，瞓咗覺咧就唔舒服噶個人，瞓咗覺就會頭痛嘅，唔舒服唔精神嘅，所以就唔好瞓，係瞓唔到啊，想瞓噶，想瞓耐啲噶，不過瞓唔到啊嘛。 今日靓唔靓啊？今日靓唔靓先？千祈唔好嗌我婆婆啊嚇！嗌 <laughs> 我 Lily 姐得噶啦，係咪？我咁样打扮又嗌 Lily 姐啊？千祈唔好嗌婆婆啊，唔得噶。 今日都冇閒話講嘢，靜英英啊！大家冇人講嘢，冇人講閒話，人哋閒話。唉，講咩好咧？嗱，你又想問啦，係咪？你又想問啦？你咁早你拍片啊？你買咗餸未啊？梗係買咗餸啦。我買咗餸，我整早餐，咁我去打扮。 cũng, tôi đi phác biễn, kiến hạ, đại gia, trong kiểu như thế, một trận, tôi, đợi tài tiểu tỷ, đứng lên, lê lên rồi, tôi, à, làm xong việc cáo cô ấy, tí ấy là làm việc, tôi làm việc, một người làm việc, cái người làm việc, một người làm việc, một người làm việc, 所以咧，而家就得閒啦，冇嘢做啦，咁咪整早餐，你見下大家咯，就咁樣啫嘛，嚇、啊！呢件衫系咪好肉酸咧？係唔啱着啊！大家啲衫，我買咗幾年噶啦，嗱、啊，嚇，好肉酸嘅，好肉酸嘅我呢件衫。 Đi gọi là đậu lạy, đi gắm không gắm mu thong, gà lưng thong. Tào lạy, mu thong. Tiểu tìm gà mu gà. Khu mu lô thong. Lassik gà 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 gì gà à 呢啲姐係咁樣嘅，年紀大啲噶啦，係咁噶啦。你中意你喜歡邊個多啲咧？啊，畀啲意見啊，係咪啊？如果唔夠靚，畀佢再執啊！啊，千祈冇唔記得啊！今日邊個生日咧？邊個生日啊？今日祝你～ à sang nhặt vài lọ à, sang thấy chín ho à, họ dịp chuẩn bộ là tôi đi chín chỉ cần nhiều là sang thấy chín hoang à không? cái tông thiên chỗ này là xíu xăm sang thấy à mũ láng chăn là tại cả nhưng mà sướng mạnh mày cầm chiêu ta bạn mãi có mày la ai người tôi sướng mạnh ghê ai liền tôi nhận hú mà phản à người chung nhì mạnh tôi sướng mạnh ghê mà nhưng tôi không chung nhì mạnh ghê tí lo cơ ai à, lưng phút tay về lời bị ơi อันนี้ก็ไปซื้อกับข้าวก็ไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวแบบนี้ไปซื้อกับข้าวนะคะเดี๋ยวคนก็จะตกใจจะพี่น้องลงไปวันนี้ตื่นแต่เช้าจะตื่นหกโมงเช้าก็ตื่นแต่เช้าน้อยแหละมันนอนไม่ได้ก็วันหนึ่งก็จะนอนห้าหกชั่วโมงก็พอเราจะพี่น้องกลางวันมันไม่ง่วงนอนจะนอนไม่ได้จะกลางวันนะคะทีนี้ก็ตื่นมาแล้วทําอะไรนิดหน่อยนะคะและ้วทีนี้ก็ไปซื้อกับข้าวซื้อกับข้าวเสร็จก็ขึ้นมา มาทำอาหารเช้าทำอาหารเช้าแล้วก็แต่งตัวแล้วทีนี้ก็มามาพบมาเจอพี่น้องก็มาทำคลิปนี่หละจ้าเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักลูกสาวตื่นนะคะก็จัดการเขาจะไปทำงานนะคะทีนี้ก็ทีนี้ก็เป็นเวลาเข้าไปทำงานและทีนี้เราก็ถึงจะมาทำงานบ้านอีกทีหนึ่งคะ่ะเพราะว่าทำก่อนไม่ได้คะ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียงดังรบกวนเขานะคะเดี๋ยวเขาจะด่าเอานะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ามาดื่มนมถั่วเหลืองกันจ้านี่คือนมถั่วเหลืองนะจ้า,อ,าอยากจะถามท่านผู้ชมทั้งหลายแตท่านผู้ชมชอบแซนดี้หรือว่าแซนดี้ที่ <c oughs> ที่ผมดำๆนะคะแซนนั่นชื่อแซนดี้นะคะอายุประมาณสามสิบค่ะถ้าเจนนี่เฟอร์ก็ผมทองนะคะเซ็กซี่ค่ะ อันนันอายุ25ค่ะอันนี้อันนี้ลิลลี่เอเจลลี่นะคะน,นี่คือเจลลี่นะคะก็จะอายุเยอะแล้วนะคะเจลลี่นะคะ,ะท่านผู้ชมชอบชอบคนไหนอาบอกมาเลยนะคะคอมเมนต์มาได้คะ่ะชอบคนไหนมากกว่าก็บอกมาเลยนะคะถ้าอยากให้ปรับปรุงอะไรก็จะปรับปรุงคะ่ะ <c oughs> <c oughs> 嗱，但我食好少嘢嘅啫，唔係食好多嘢。早餐我食幾幾啖，我就夠噶啦。咁、嗯、啊，晏晝咧，大家就要食嘢噶啦。咁、嗯、啊，唔知見到邊個咧？唔知邊個得閒噶，d y 得閒啦，姐啲婦得閒都唔知噶啦。要要揾啲衫嚟着啊！大家，<laughs> 要揾揾啲衫嚟着，所以比較難啲，唔知 Sandy 得閒啦，定係姐啲婦得閒咯。姐啲婦比較 sexy 啊嘛～ เออแ้นดี้比较โโโเ,เออเออผผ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 ผยผ่ผผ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 เผีผกผผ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 ลผผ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 ผล้ผผเผผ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 ะผผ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 ผะผผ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 คาผผผผผวผะผผผผผผผเานฟผผผอผเะะาผผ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 ผไผ้ผผผิผผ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 ผบผผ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 ทีผผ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 ่นผผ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 ผจ้าบ๊ายบายจ้า